ว่างๆนะครับ มาแทงไฮโลสักตาสองตา ไม่รู้ว่าจะได้ไหม
หนึ่งหกสอง เก้าแต้ม ต่ำ เริ่มเขย่าลูกเต๋าแล้ว ลงเดิมพันได้แล้วค่ะ
ลงสี่ห้าพัน
ใกล้หมดเวลาแล้ว ห้าสองสามสิบแต้ม
โอ้
ต่ำ
จบเกม เหลือเจ็ดพัน
เริ่มเขย่าลูกเต๋าแล้ว ลงเดิมพันได้แล้วค่ะ
เอา ห้า เหลือสองพัน
ใกล้หมดเวลาแล้ว สอง
อืม
สามสี่
โดน
เก้าแต้ม ต่ำ เริ่มเขย่าลูกเต๋าแล้ว ลงเดิมพันได้แล้วค่ะ
สี่ไปเลย
ใกล้หมดเวลาแล้ว หกสี่สามสิบสามแต้ม สูง
ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ ยังได้อยู่
เริ่มเขย่าลูกเต๋าแล้ว ลงเดิมพันได้แล้วค่ะ
ช่องก๊อฟสายบุกไม่แนะนำให้เล่นการพนันนะครับ
ใกล้หมดเวลาแล้ว
แต่อันนี้เป็นเกมเล่นผ่อนคลายสมอง
สองสองสองหกแต้ม ต่ำ เริ่มเขย่าลูกเต๋าแล้ว ลงเดิมพันได้แล้วค่ะ
สองดูสิการพนันจะหมดตูดไหม
ใกล้หมดเวลาแล้ว
โชคจะเข้าข้างไหม
สองสองสามเจ็ดแต้มต่ำ เริ่มเขย่าลูกเต๋าแล้ว ลงเดิมพันได้แล้วค่ะ ใกล้หมดเวลาแล้ว หนึ่งสี่สี่เก้าแต้มต่ำ เริ่มเขย่าลูกเต๋าแล้ว ลงเดิมพันได้แล้วค่ะ
ลงสิบเอ็ดไฮโล หมด
ใกล้หมดเวลาแล้ว
หน้า
สามหนึ่งสามเจ็ดแต้มต่ำ
เหลือพันสะชิปจะทำยังไงดี
เริ่มเขย่าลูกเต๋าแล้ว
ไม่อะไม่อะ
ลงเดิมพันได้แล้วค่ะ
พันสุดท้าย